เจเล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อย3รสใหม่ ลิ้นจี่ องุ่น พีช มีเม็ด beads อร่อย เคี้ยวสนุก รองท้อง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เรื่องใต้วงแขน อาจทำให้วงแตก เพราะกลิ่นตัวคล้ำเสียหนังไก่นีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์หอม boost ผิวดูใส ด้วยวิตซี 50 เท่า และคอลลาเจน booster ทั้งหอมทั้งดูใส ชิดในได้อีก จากนีเวีย
นมผงตราหมีมี LPR โปรไบโอติก พร้อม DHA 44 มิลลิกรัมต่อ 2 แก้ว
นมผงตราหมีมี LPR โปรไบโอติก
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
นมผงตราหมีมี LPR โปรไบโอติก พร้อม DHA 44 มิลลิกรัมต่อ 2 แก้ว
นมผงตราหมีมี LPR โปรไบโอติก
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
จะเริ่มยังไงดีนะ จังหวะนี้แหละ
เริ่มต้นด้วยป๊อปคอนเนตโต้ใหม่ข้าวพองอบกรอบเคลือบกลิ่นคาราเมลป๊อปคอร์นในไอศครีมกลิ่น butter ป๊อปคอร์นสอดไส้ salted caramel ในโคนกรอบๆแค่เริ่มกับคอนเนตโต้